Coucou, ça va? เช้าวันอาทิตย์วันสุดท้ายที่คอร์ซิกา ทริปนี้เราไม่ได้ทำกิจกรรมทางน้ำเลย ซึ่งเกาะนี้ก็สวยมากๆ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะแก่การพักผ่อน ทัวร์เที่ยวดำน้ำก็เยอะมากเลยค่ะ เราไม่ได้มาที่นี่หลายวัน ก็เลยเลือกแค่กิจกรรมที่อยากจะทำก่อน ก็ไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไรนะคะ เพราะว่าทุกวันก็เต็มที่มากๆ วันนี้ก็จะมาเดินเล่นรอบเมือง มีเวลาเหลือเฟือเพราะเราจะกลับบ้านกันตอนเย็น เมื่อก่อนแฟนจะไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมเราชอบถ่ายรูป กับบ้านฉันบ่มีแม่สู มาอยู่ตั้งไกล เวลาไปเที่ยวไหนก็อยากจะถ่ายรูปอวดเพื่อนสักหน่อย เธอไม่ต้องมาเข้าใจ แค่ถ่ายรูปให้ฉันก็พอ มันก็เป็นความสุขของเราอย่างหนึ่ง เวลาไปไหนฝรั่งจะไม่ค่อยอินกับเราหรอกค่ะ เพราะเขาเห็นมาหมดแล้ว เดินใช้พลังงานมากๆก็หิวแล้วสิ ก็เดินหาร้านอาหารตามตรอกซอกซอยที่นี่แหละค่ะ มโนเอาว่าร้านไหนคนเยอะแปลว่าอร่อย และเราก็จะไปร้านนั้น มีนักดนตรีมายืนเล่นเพลงให้ฟังด้วยไงล่ะ เล่นเสร็จเขาก็จะเอาหมวกออกมาเดินตามโต๊ะ ใครที่ชอบก็เอาเงินใส่หมวกให้เขาได้เป็นขวัญและกำลังใจ กลับไปเตรียมตัวที่โรงแรมเสร็จอะไรเสร็จ ก็ได้เวลาออกเดินทาง จุดที่ต้องไปขึ้นเรือก็เส้นทางเดิมกับขามา แต่ต้องอ่านป้ายให้ดีนะคะ เพราะว่าเขาจะแบ่งเลนเอาไว้ จะลงจังหวัดไหนก็ใช้เลนนั้น จะมีการขอดูตั๋วขึ้นเรือในช่วงเริ่มต้น ตลอดทั้งเส้นทางจะมีพนักงานยืนโบกให้ตลอด ส่งสัญญาณมือให้เราอยู่เรื่อยๆ คราวนี้ก็มาจอดรอกันที่จุดนัดหมาย เราต้องมารอล่วงหน้าประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ พอเรือเทียบท่าเขาจะให้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไปก่อน คนที่เดินทางเท้าก็แบ่งแยกโซนให้เป็นอย่างดี จากนั้นก็ถึงคิวของรถยนต์แล้วจ้า ขากลับจะเป็นเรืออีกลำนะคะ ดูเล็กลงและผู้โดยสารไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยรอคิว ตรงนี้อย่าลืมกันนะ ก่อนจะเข้าเรือให้ถ่ายรูปประตูของตัวเองก่อน ตอนเช้าจะได้ไม่หลง เข้ามาแล้วเราก็เดินหาห้องกันต่อ ขากลับจองตั๋วช้าก็เลยได้ห้องเป็นเตียงแยก ได้นอนแยก รอบนี้แอร์ในห้องปรับอุณหภูมิได้ไม่ต้องนอนหนาว ในส่วนของห้องน้ำนั้นก็เล็กๆแคบๆเช่นเคย เก็บของเสร็จก็ได้เวลาออกหากิน ก็จะได้เดินผ่านห้อง Family Room ยั่วตายั่วใจกับคนที่พาเด็กๆมาด้วย ถึงร้านอาหารแล้วจ้า เรือลำนี้ร้านอาหารใหญ่กว่าครั้งที่แล้ว มาในโทนสีม่วง เป็นร้านอาหารประจำเรือ เมนูก็จะเป็นแบบเดิม เก็บของเสร็จให้รีบมาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคนจะเยอะ มากินก่อนที่เรือออกจากฝั่งจะดีมาก กองทัพต้องเดินด้วยท้อง กินเสร็จแล้วเราไปนอนค่ะ เรือออกจากฝั่งเวลา 2 ทุ่มตรง กินข้าวเสร็จก็มาดูโซนอาหารร้านอื่น จุดนี้ก็จะเป็นฟาสต์ฟู้ดของทานง่ายๆ ออกมาเดินชมวิวสักพักแล้วค่อยกลับห้อง ในส่วนของ Wi-Fi ถ้าใครลืมซื้อตอนจองตั๋ว ก็สามารถซื้อได้ข้างนอกค่ะ ซื้อได้บนเว็บที่เห็นอยู่ตอนนี้ จะมีให้เราเลือกหลายแบบ ก็หาซื้ออันที่มันเหมาะสมกับการใช้งาน ขั้นตอนก็ไม่ยุ่งยาก กดซื้อที่ช่องสีน้ำเงิน กรอกข้อมูลของบัตรที่จะจ่าย จากนั้นก็จะได้รับอีเมลยืนยันการชำระค่าสินค้า และมันจะยังค้างอยู่หน้านี้ ให้กดที่ช่องสีน้ำเงินด้านล่าง ส่วนแรกจะเป็นข้อมูลของเรา ให้ไปกดส่วนที่ 2 การซื้อของฉัน มันจะแสดงรหัส Wi-Fi มาให้แล้ว จะกดตรงลูกศรก็ได้ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ค่ะ แบบไหนก็เอาไปใช้ได้หมด คราวนี้ก็นอนดูซีรีส์กันยาวๆ พร้อมดูตะวันตกดิน ถึงท่าเรือที่ตูลง 6 โมงเช้า แยกย้ายกันกลับบ้านได้จ้า